ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 ในลุคที่หน้าสดมากๆนะคะ ก็เพิ่งอาบน้ำแล้วก็ลงสกินแคร์เรียบร้อยนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ลงกันแดด เพราะว่าเราจะมารีวิวกันแดดที่เขาดังใน TikTok มากๆนะคะ นั่นก็คือกันแดดนี้เลยค่ะ ชิง อันนี้คือกันแดดที่เขาเรียกว่ากันแดดซ้อจอยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวปามจะขึ้นคลิปอันนี้ให้ดูก่อนนะคะ ซึ่งแบบ เอ้ย เขาเคลมแรงมากเลย
มาแล้วทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวกันแดดของซ้อจอยค่ะ ว่าจะปังหรือจะพังรีวิวนี้นะคะ เป็นรีวิวที่เลียวมากใช้กล้องสดนะคะ แต่แค่ปรับความไวเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเลื่อนผ่านถ้าคลิปนานเกินอะเราเคลมไว้ว่ากันน้ำกันเหงื่อไม่ติดแมสไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจริงไหมเพราะราคาน้องถูกมาก ของถูกแล้วดีมีจริงเหรออะมาดูคลิปนี้กันนะทุกคนอย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน อันนี้คือกล้องสดจริง ๆนะคะ อันนี้เปรียบเทียบให้ดูเลย โดนน้ำจริง ไม่ใช้สลิง ไม่ใช่สตันนี่ ไม่เป็นคราบ ไม่หลุด ไม่ออกแต่โดนสบู่ออกแน่นะลูกค้า ถ้าโดนสบู่กันแดดเราเอาไม่อยู่นะคะ โดนน้ำอย่างเดียวได้อะอันนี้เปรียบเทียบเป็นแมสสีขาวด้วยอะยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมอะยังอยู่อะสองแผ่นไปเลย อะปังนะจ๊ะทุกคน
โอเค ก็ดูคลิปกันไปแล้วเนาะ อันนี้คือ Pink Sunscreen ค่ะ มี SPF 50 PA 3 บวกทั้งกันได้ทั้ง UVA แล้วก็ UVB นะคะ คือปั๊มชอบแพ็กเกจมากเลย มันเป็นสีชมพูแบบม่วงๆอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากๆเลยนะ คือเขาออกแบบกล่องได้ดีมากๆเลยนะคะ ปั๊มไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ขนาดเนาะ แต่ว่าปั๊มสอยมาก็คือเป็นขนาดน่าจะเป็นอันเล็กสุดคือ 5 กรัมนะคะ ราคา 50 บาทเท่านั้นเองถูกมากนะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบครั้งที่ผลิตล็อตหนึ่งอะไรอย่างงี้โหของปาล์มล็อตหนึ่งเลยว่ะ ก็คือตั้งแต่ปี 2022 แต่ว่ามันหมดอายุคือปี 2024 อันนี้นะคะ อันนี้สอยมาจากในตอตอนะ แต่ว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ สอยหลาย ๆ อย่างให้รวมกันได้ 200 บาท แล้วมันเหมือนตอนนั้นได้โค้ดส่วนลดเหลือ 39 หรือ 45 อะไรประมาณนี้จำไม่ได้แล้วนะคะ ก็ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกระปุกแบบกระปุกครีมอะแล้วก็มีการติดสติกเกอร์ประมาณนี้ ปาล์มได้ลองใช้ไปประมาณ 3 หน้าแล้วมั้งประมาณนี้นะคะ 5 กรัมมันออกจะให้มาในขนาดที่น้อยนิดนึงสำหรับใบหน้าใหญ่โตของดิฉันนะคะ และตัวนี้มันไม่สามารถใช้ 2 ข้อนิ้วได้ เพราะถ้าเกิดใช้ 2 ข้อนิ้ว 3 วันก็คือหมดแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อมันจะเป็นยังไงดีอ่ะเนี่ย เดี๋ยวปาล์มจะป้ายให้ดูเลยก็แล้วกันเนาะ อันนี้เนี่ยนะคะ อ่ะเดี๋ยวป้ายให้ดู สีมันก็จะเป็นโทนเหลือง แต่ในความของปาล์มเนี่ยปาล์มรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับกันแดด ส้มที่ปาล์มเคยรีวิวแล้วเคยขายนะคะ ปัจจุบันไม่ได้ขายแล้ว แต่ว่ายังใช้อยู่นะปาล์มรู้สึกว่ามันเหมือนเลย คือมันมีเหมือนแบบ shimmer อยู่ข้างใน นะคะ มันมีเหมือนตัว shimmer อยู่ในส่วนผสมของตัวกันแดด แล้วก็ปาล์มชอบสีนะ สีแบบ สีเหมือนจะขาวแต่ก็ไม่ได้ขาวซะทีเดียวอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะใช้กับฟองน้ำอันนี้เป็นของเมลินดานะคะ แล้วก็ จะปาดไปเลยเนาะที่หน้า ก็ เกลี่ยง่ายค่ะ แล้วก็ได้ผิว ฉ่ำๆขึ้นมานิดนึง แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เกลี่ยง่ายค่ะ ไม่ได้เกลี่ยยากนะคะ คือสาเหตุที่ซื้อมารีวิวเพราะว่าอะไร เลื่อนไถ TikTok แล้วก็เห็น แล้วก็อู้ย กูก็เป็นทาสการตลาดคนนึงเหมือนกันอะไรอย่างนี้อ่ะนี่คือรอบแรกที่เราลงไปก็จะสังเกตว่าผิวมัน ดูความสม่ำเสมอขึ้นจากตอนแรกที่มันไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ยังมีรอยเขาเรียกว่าไงยังมีความแบบสี กระดำกระด่างบนใบหน้า แต่ว่าปามก็รู้สึกว่ามันให้หน้าผ่องดีนะ จะขอเพิ่มอีกค่ะ ด้านนี้นะคะ ส่วนเรื่อง ฝ้ากระราคีอะไรของดิฉันรู้สึกว่า ไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นนะจ๊ะไม่ได้ช่วยขนาดนั้นคือช่วยให้หน้ามีความ ไบรท์ขึ้นสว่างขึ้น แล้วก็อำพรางพวกรอยแดงไปได้รอยดำอาจจะ ใต้ตาก็ถือว่า ได้อยู่ แต่ว่ารู้สึกว่ามันชอบ เนื้อนะ มัน บางเบาค่ะเกลี่ยง่าย แล้วก็เนี่ยเห็นปะมันจะได้หน้าแบบ ฉ่ำๆดิวอี้ขึ้นมา เนี่ย ส่วนเนี่ยเรื่องการปกปิดเนี่ยมันยังเห็นรอย กระอยู่นะคะ ปามอะยิ่งอายุเยอะขึ้นอะปัจจุบันปามอายุ33ใช่ไหมคะ กระมาจากไหนก็ไม่รู้นักหนา ขึ้นแบบผึบผับผึบผับเนี่ยเห็นว่ามันเอาไม่อยู่อะค่ะ ก็คือตัวนี้มันไม่ได้เน้นการปกปิดหรอกเนาะประมาณนี้เนาะ ก็จะได้หน้าประมาณนี้ ปามจะไม่ลงแป้งเลยนะ ก็จะ พิสูจน์แบบที่ทางแบรนด์เขาพิสูจน์กันนะเนาะในคลิป เดี๋ยวเราจะไปต้องไปโดนน้ำแต่ขอแบบไปกินข้าวอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยพาหน้าตัวเองไปโดนน้ำก็แล้วกันนะเธอทุกคน เพราะว่าตอนนี้ฉันหิวข้าวมาก รอแก๊ปมาส่ง อ่ะเดี๋ยวให้ดูผิวหน้าใกล้ๆอีกทีหนึ่งก็โอเค แต่เรื่องการแบบปกปิดอะไรเงี้ยยังเห็นแบบรอยแดง รอยคล้ำใต้ตากระเนาะ แต่หน้าก็จะมีความเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ผิวดูเป็นผิวมีความฉ่ำดูเห็นปะเนื่องจากว่ามันมี shimmer แบบประกายปิ๊บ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 อยู่ข้างในฉันผิวมันก็เลยจะดูแบบฉ่ำๆหน่อยนะคะ แต่ว่าหน้าไม่ฉ่ำหน้าดูหน้า matte นะคะ ไม่เปียกไม่ฉ่ำไม่รู้สึกเหนียวเนอะหนะใดๆเนาะก็ถือว่าโอเคอ่ะไปกินข้าวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปเจอกันตอนลองพิสูจน์ว่ามันจะกันน้ำขนาดนั้นไหมเนาะไปเติมคิ้วเติมแก้มมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ทิชชู่นะคะ ในการซับว่ามันจะติดทิชชู่มาหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ลงแป้งนะคะ แล้วตรงหน้าผากเนี่ยไม่มีเครื่องสำอางเนาะไม่มีแป้งไม่มี ลิปไม่มีอะไรเลยอ่ะลองดูว่ามันจะติดขึ้นมาปะ เฮ้ยมันไม่ติดว่ะ ไปดูดิ เนี่ยมันติดแค่ความมันขึ้นมา แต่ว่ามันไม่มีแบบสีที่เป็นสีเหลืองๆติด ขึ้นมา ถือว่าโอเคเลยนะ โอเคเขาบอกเขาเคลมว่า ไม่ติดแมสเนาะก็ถือว่าโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะไปเจอตอน น้ำกันอีกทีหนึ่ง
โอเค หลังจากที่แต่งหน้าไปประมาณ กี่ชั่วโมงวะ น่าจะ 2-3 ชั่วโมงได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นกันแดด ซ้อจอยเนาะ ที่เรามารีวิวเดี๋ยวมาจะลองดูว่ามันจะกันน้ำ อะไรไหมหัวก็คือแบบผมไม่มีอะนะ ลองดูนะทุกคน เปิดน้ำแล้วก็กวักใส่หน้าเลยนะจ๊ะ เขาบอกกันน้ำเนาะ เนี่ยเห็นเธอเห็นว่าเนี่ยมันเป็นสีเนื้อเนื้อออกมา ก็คือ ถ้าโดนน้ำเฉยๆอ่ะปาว่าน่าจะไม่กันนะ มันเหมือนมีคราบ เขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะ สีขุ่นๆน้ำนมน้ำนมขาวๆออกมา แต่ว่ามัน เนี่ยพอมาดูกับกระจกอ่ะ มันก็ ยังไงดี คือ มันก็เหมือนหน้าปกติเลยอ่ะ เนี่ย แต่ปามใช้แล้วมันชอบนะ มันรู้สึกแบบ มันค่อนข้างที่จะบางเบาเกลี่ยง่ายซึมไว คือแบบ เขาเรียกว่า มันค่อนข้างจะบางเบาเกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยอย่างที่เขาเคลมไว้นะคะ ส่วนเรื่องกันน้ำเนี่ย ปาล์มว่า มันก็พอได้ แต่ไม่ถึงขนาดแบบขนาดนั้น เพราะว่าเมื่อกี้เหมือน มันจะมีคราบขาวๆหลุดออกมาเล็กน้อยเห็นไหมเนี่ย แบบเป็นน้ำสีนมนมขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องการเหมือนแบบปกปิดอะไรเงี้ยไม่ค่ะ เพราะว่ายังเห็นรอยกระอยู่เนาะ รอยกระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นกันแดดที่ใช้แล้วโอเคนะจ๊ะ แล้วก็ 5 กรัม 50 บาท ถูกมาก ถ้าได้โค้ดส่วนลดอีกก็ถูกไปอีกนะคะ ก็ลองดูแล้วก็กันนะคะ เป็นกันแดดซ้อจอยที่เขาดังในตอตอมากๆเลยนะคะ โอเค เราจะไปล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มารีวิวให้ดูนะ ประมาณนี้แหละ เนี่ยเห็นว่าเนี่ยมันเป็นคราบแบบขาวๆหลุดออกมาเนี่ย น้ำขาวๆหลุดออกมา ก็ น่าจะไม่ได้กันน้ำเท่าไหร่ แต่ว่าถือว่าโอเคในราคาประมาณนี้นะจ๊ะ ก็แล้วแต่ทุกคนพิจารณาว่าเธอจะซื้อมาใช้หรือไม่ซื้อมาใช้อะไรยังไงดิฉันไปก่อนแล้ววันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ